มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันฮะข้อนี้วัดความหมายคำศัพท์ เพราะทุกข้อเป็น verb หมดเลยนะฮะเฉลยเร็วๆก่อนนะฮะตอบเป็นข้อข้อมดน้อยมดน้อย ant นะฮะทำไมถึงเป็นข้อนี้เดี๋ยวเราลองแปลกันนะฮะ generated จะแปลว่าก่อให้เกิดหรือสร้างสรรค์ขึ้นมาฮะเดี๋ยวยกตัวอย่างวลีให้ดูแล้วกันว่าใช้ในแนวไหนบ้าง เช่น สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ก็เป็น generate new ideas หรือสร้างสรรค์งานขึ้นมาใหม่ คือสมมติมีโรงงานมาเปิดอะไรเงี้ยก่อให้เกิดอาชีพมากมาย ก็ใช้เป็น generate new jobs ได้นะฮะหรือก่อให้เกิดรายได้ก็เป็น generate income ก่อให้เกิดความสนใจใช้กับอารมณ์ความรู้สึกก็ได้เป็น generate interest ถ้าเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นก็เป็น excitement อะไรเงี้ยใช้ได้ค่อนข้างกว้างนะ ก่อให้เกิดหรือสร้างสรรค์ขึ้นมา ที่มาดูคำถัดไปฮะคือ describe describe จะแปลว่าอธิบายหรือบรรยาย ส่วน rate ถ้าเป็นคำนามเนี่ยมันจะมีความหมายแปลว่าอัตรา แต่ถ้าเกิดเป็น verb จะแปลว่าประเมินค่า ส่วน launch มีหลายความหมายเหมือนกันนะฮะ มันจะแปลว่าปล่อย หรือเริ่มทำอะไรบางอย่างก็ได้ เช่น launch a campaign campaign ก็การรณรงค์การโฆษณาโครงการอะไรพวกนี้ก็คือเริ่มทำโครงการแคมเปญอะไรบางอย่าง หรือ launch an investigation เริ่มทำการสืบสวน launch the new drug อาจจะหมายถึงการวางขายสินค้าใหม่ก็ได้ เฮ้ย ขายยารุ่นใหม่แล้วนะ ซื้อไปกินได้เลยหายจากโควิดแน่นอนอะไรสมมตินะ หรือ launch the ship อาจจะแปลว่าปล่อยเรือ ปล่อยกระสวยอวกาศ ปล่อยจรวดก็ยังได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ของเราต้องแปลนะฮะเขาบอกว่า global novels ตรงเนี้ยเขียนขึ้นต้นเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ น่าจะเป็นชื่อบริษัทนะ ไม่ต้องไปนั่งแปลเยอะแยะมากมาย most recent book ถ้ามี apostrophe s แบบนี้จริงๆต้องเว้นวรรคนิดนึงนะ ถ้ามี apostrophe ต้องเว้นไหมนะครับ เออไม่ต้องถูกแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมี apostrophe s แบบนี้จะแปลว่าของ ให้แปลย้อนจากหลังมาหน้านะฮะเขาบอกว่าหนังสือที่วางขายล่าสุดเลยนะ ของบริษัทเนี้ยมันอะไรไม่รู้ หนึ่ง ล้านเกือบจะ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ในการขายเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นเองคือขายดีสื่อประมาณนั้นนิยาย KruBird เนี่ยขายดีนะฮะ ตอบอะไรดี เมื่อกี้KruBird ยกตัวอย่างคำว่า generate income ถูกไหม income ก็คือรายได้ถูกไหมมันก็จะคล้ายกับ one million dollars ตรงนี้ตอบเป็นข้อ A ฮะ launch ยังไม่เหมาะเพราะ launch เนี่ยมันแปลว่าปล่อยหรือไม่ก็วางขายสินค้าหรือไม่ก็เริ่มทำอะไรบางอย่าง มันจะไม่เกี่ยวกับรายได้ในบริบทนี้นะฮะ ตอบเป็นข้อ A ฮะ generated ที่ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับ เขาบอกแบบนี้ครับว่า try not to be a successful human being human being ก็คือหมายถึงมนุษย์นะฮะ พยายามอย่าเป็นมนุษย์ที่ประสบความสำเร็จเลย แต่อย่าไปยึดตรงตัวนะ อันนี้เขาแค่เป็นแค่คล้ายกับแนวคิดเฉยๆ but try to be a useful human human ก็คือมนุษย์เหมือนกันฮะ useful มีประโยชน์ เขาบอกว่าจงเป็นมนุษย์ที่มีประโยชน์ดีกว่า คือเขาสื่อแบบนี้ บางคนน่ะอาจจะประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จเขาไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์แก่คนอื่นเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเทียบกันนะ เป็นมนุษย์ที่มีประโยชน์น่าจะดีกว่า เป็นคำแนะนำมานะฮะ แล้วแต่เราไปประยุกต์ใช้แล้วกันครูเบิร์ตขอลิงก์เกี่ยวกับการทำงานครูเบิร์ตเชื่อว่าการเป็นมนุษย์ที่มีประโยชน์เนี่ยมันลิงก์กับการทำงานในแง่ที่ว่าในการทำงานเนี่ยเราควรจะเป็น professional ยกตัวอย่างง่ายๆคนสวนเลย คนสวนที่บ้านครูเบิร์ตนะ สมัยก่อนเนี่ยจ้างมาตัดไม่ค่อยดีราคาก็แพง ปรากฏตอนนี้ได้คนสวนที่เขาเป็นมืออาชีพมาก คือไม่ต้องบอกอะไรเลยทำงานเรียบร้อยมากทำงานเงียบๆไม่มีการรบกวนใดทั้งสิ้น พอเสร็จปั๊บก็รับเงินไป พอผ่านไปเดือนสองเดือนครูเบิร์ตก็จ้างมาใหม่ ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย แบบนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพ ก็คือทำตัวมีประโยชน์นะฮะ หรือถ้าเกิดเป็นร้านอาหาร ร้านที่ครูเบิร์ตไปกินประจำก็จะต้องเป็นร้านอาหารที่ทำอาหารแล้วรสชาติอร่อยคงที่ การบริการคงที่ไม่มีอิดอิดออดออดอันนั้นก็หมดอันนี้ก็หมดเอ่อร้านจะปิดจะเปิดก็ไม่รู้อะไรแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเนี่ยยังไม่รู้ว่าเราควรจะเริ่มทำตัวยังไงให้มีประโยชน์นะครูเบิร์ตแนะนำแบบนี้ครับว่าลองเดาใจเจ้านายว่าเขาอยากได้ อยากได้พนักงานแบบไหน ลองดูคนที่เขาเป็นหัวหน้าเราอะว่าเฮ้ยเราจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้าง อาจจะไม่ต้องแบบโอ้โหไฟแรงจัดสมัยก่อนครูเบิร์ตไฟแรงจัดไงโอ้โหเขาไม่ได้สั่งนะรีบไปทำเลยปรากฏทำไม่ทันนะฮะเราก็เดินทางสายกลางอ่ะพยายามช่วยเหลือเขาเท่าที่เป็นไปได้คิดซะว่าถ้าเกิดเราเป็นเขาอ่ะเราอยากได้ลูกน้องแบบไหนเราอยากได้พนักงานแบบไหนนะฮะเชื่อว่าเจ้านายน่าจะถูกใจอย่างครูเบิร์ตเนี่ยก็มีข้อบกพร่องมากมายก็พยายามปรับปรับไปเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ